ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพฤหัสบดีที่ 23 มิถุนายน 2565 เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนเวลา 16 นาฬิกานายพงเทพบัวทรัพย์และนางนันทิตาสิริคุปรองอธิบดีกรมศุลกากรพร้อมด้วยนายวิษณุวัชราวนิชเลขานุการกรมลงพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวบริเวณศูนย์สร้างสุขทุกวัยบ่อนไก่หรือศูนย์เยาวชนบ่อนไก่เขตปทุมวันถนนพระราม 4 แขวงลุมพินีเขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากเขตอัคคีภัยเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2565 โดยกรมศุลกากรได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นมามอบให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยกว่า 40 ครัวเรือนรวมกว่า 100 คนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยนางมาสวรรณปิ่นสุวรรณผู้อำนวยการเขตปทุมวันเป็นผู้แทนรับมอบในครั้งนี้นายสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการ CP CPF นำคณะผู้บริหารในเครือพร้อมด้วยที่ปรึกษาอาวุโสเครือ CP ที่ปรึกษาโครงการคณะทำงานปฏิบัติการป่าชายเลนภาคตะวันออกจังหวัดตราดและหม่อมหลวงอนุพันธ์เกษมสันต์รองกงสุลกิตติมศักดิ์รัสเซียเยี่ยมชมความสำเร็จของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างจังหวัดตราดและวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนตำบลปากน้ำประแสจังหวัดระยองซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก CPF ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่นพร้อมทั้งปลูกป่าชายเลนปล่อยปลาและปูดำเพื่อเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราดภายใต้การดำเนินโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าปลูกปันป้องป่าชายเลนโดยได้รับเกียรติจากนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดร่วมด้วยบริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัดขอแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยที่สามารถครองเจ้าเหรียญทองกีฬาแบดมินตันในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ณ ประเทศเวียดนามโดยสามารถคว้ามาได้ 4 เหรียญทองจากประเภททีมชายทีมหญิงหญิงเดี่ยวและชายเดี่ยวนอกจากนั้นยังคว้า 2 เหรียญเงินจากประเภทหญิงเดี่ยวและหญิงคู่ด้วยบริษัทธนัทกรอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาจุดกันยุงควันน้อยเจ้าแรกของไทยภายใต้แบรนด์ Ranger Scout เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Ranger Scout Liquid ไล่ยุงไฟฟ้าที่มาด้วยคอนเซปต์แรงถูกทนสนใจสามารถหาซื้อ Ranger Scout Liquid ไล่ยุงไฟฟ้าได้ที่เซเว่นทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านเซเว่น Delivery และเซเว่นอีเลฟเว่นออนไลน์ส่วนน้ำยา refill สามารถสั่งซื้อผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นออนไลน์ได้เลย พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานประธานที่ปรึกษาโครงการอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกธรรมนุรัตน์คงมั่นรองผู้บังคับการสอท.1รองศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงอรุณพันธ์อิทธรัตนะผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศทางการวิจัยแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดร.พีรวัฒน์สุรเสษฐ์ประธานกตตรกทมภาคประชาชนดร.ทัชวินสุรเสษฐ์ประธานกตตรบกน.1บกสพพ 191 คณะที่ปรึกษาและแขกผู้มีเกียรติ ร่วมพิธีปิดโครงการสัมมนาสานสัมพันธ์ นวัตกรรมสุขภาพ คลินิกอบอุ่น คืนชีวิตใหม่กลับสู่สังคม พร้อมมอบใบประกาศนียบัตร บัตรที่ปรึกษาและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่เข้าอบรมและถ่ายภาพร่วมกัน ณ อาคารวงสุวรรณ โรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และในโอกาสนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานได้มอบดอกไม้และให้พรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้า 24 มิถุนายน แก่ดร.ทัชวินสุรเสษฐ์เมื่อวานที่ผ่านมาด้วย
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444 เปิดแล้วร้านหมูอินเทนสาขา1ที่ห้างไทยแสงอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีและสาขา2ตรงข้ามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจระเข้ร้องตำบลชัยโยจังหวัดอ่างทองร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดนับพันรายการราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้ว
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456